เปิดโพสต์ล่าสุดใบเฟิร์นพิมพ์ชนกแห่โฟกัสจุดนี้ถึงนายณภัทรพูดถึงนางเอกเบอร์ต้นของเมืองไทยหลายคนก็ต้องนึกถึงชื่อของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์เราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นเล่นละครบทบาทไหนก็ทำออกมาได้ดีอยู่เสมอค่ะ จนกระแสเรตติ้งก็ดีเกินต้านทุกเรื่อง แฟนคลับก็แห่ชื่นชอบทั้งประเทศ และล่าสุดวันนี้ 26 สิงหาคม สาวใบเฟิร์นก็ได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพอ่านบทอยู่บ้าน พร้อมระบุแคปชั่นว่า Homework #ทิชาท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับแห่คอมเมนต์ส่งกำลังใจและชื่นชมความเก่งของเธอจำนวนมาก แต่ก็มีชาวเน็ตหลายคนแสดงความเห็นถึงหนุ่มนายณภัทรอาทิเช่น ตราบใดที่ยังไม่ลบรูปคู่เราก็ยังมีหวัง น้องนายก็มา น้องนายมากดถูกใจด้วย เพื่อนที่ต้องเว้นระยะห่างมากดไลค์ด้วยดีแล้ว เป็นกำลังใจกันไม่เสียหายนะคะ สู้ๆนะคะ มีแต่คนให้กำลังใจทิชารวมถึงเขาคนนั้นด้วยเสมอ